สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราก่อนเลี้ยวเข้าซอย หนึ่งร้อยเก้า วันนี้มาอัดคลิปรีวิวสินค้า ชุดสำเร็จกระดาษไหว้บรรพบุรุษ แยกชายและหญิง เดี๋ยวถ่ายให้ดูทีละแบบนะคะ ในถุงสินค้าแยกชายและหญิงเรียบร้อยเลยนะคะ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วย โกอีพิมพ์ แบงค์เงินกงเต็ก เสื้อผ้า กิมจั่ว ใบเบิกทาง เครื่องประดับต่างๆ ทองแท่ง รองเท้า เหรียญเงินค่ะ แล้วก็มีกิมตุ้งด้วย มีชุดโทรศัพท์มือถือ ประมาณนี้นะคะ สินค้าอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามแบบที่โรงงานผู้จัดเป็นผู้ทำให้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ เริ่มจากของชุดผู้ชายก่อนนะคะ ดูด้านหน้านะคะ ก็จะมีกิมตุ้ง รองเท้า เครื่องประดับโทรศัพท์มือถือ ทองแท่ง และก็เหรียญเงินค่ะ มาดูข้างหลังนะคะ ก็มีตั๋วเครื่องบิน เสื้อผ้าแบบใส่กล่อง กิมจั่ว อ่วงแซจี โกอีพิมพ์รูปแบบผู้ชาย เป็นรูปเสื้อผ้าต่างๆ แบงก์กงเต็กหลายขนาด ต่อไปมาดูของผู้หญิงบ้างก็คล้ายๆกันนะคะ เป็นรองเท้าคัชชูผู้หญิงค่ะ กิมตุ้งเครื่องประดับต่างๆ มีโทรศัพท์มือถือ ทองแท่ง มีเหรียญ สร้อยเพชรกำไลทองต่างๆนะคะ แล้วก็ข้างๆเป็นอ่วงแซจิกับกิมจั่ว มีตั๋วเครื่องบินแล้วก็โกอีพิมพ์แบบของผู้หญิงค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าพร้อมกับเงินแบงก์กงเต็กนะคะ เสื้อผ้าเป็นรุ่นใส่กล่องสวยงามเรียบร้อยเป็นรุ่นอย่างดีนะคะ รายละเอียดสินค้าประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าทักทายสอบถามได้ที่ไลน์ร้านนะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า หรือดูราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ